ยว
แล้วก็ชาวบ้านทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยนะครับว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่ช่วงชีวิตนี้มาเนี่ยครั้งนี้ครั้งแรกที่ฝนตกหนักที่สุดนะครับแล้วก็ความช่วยเหลือยังหลั่งไหลเข้าสู่พื้นที่นะครับก็วันนี้เนี่ยทางหน่วยงานของทางกองทัพนะครับก็ได้เข้าไปเร่งให้การช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะการอพยพผู้ป่วยติดเตียงออกจากบ้านในพื้นที่น้ำท่วมขังนะครับรวมถึงการช่วยเหลือชาวบ้านที่ยังคงอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดนราธิวาสได้มีการประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้วทั้ง
ค่ะ ค่ะ
13 อำเภอของจังหวัดนราธิวาสนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูภาพการช่วยเหลือนะครับจากทางทหารจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือที่ 33 นราธิวาสนะครับก็ช่วยการอพยพทั้งผู้ป่วยติดเตียงออกจากบ้านที่น้ำท่วมขังนะครับ แล้วก็เข้าไปช่วยในพื้นที่ที่ประชาชนยังอาศัยอยู่ในตัวบ้านณขณะนี้อยู่ด้วยนะครับที่บ้านบาดังยอหมู่ 3 ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ช่วยชาวบ้านริมคลองมูโนะที่เอ่อไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับก็ตอนนี้ทั้ง 13 อำเภอของนราธิวาสประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้วนะครับต้องให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ส่วนพื้นที่ตำบลลำพูอำเภอเมืองนราธิวาสนะครับแม้ว่าน้ำบนถนนสายหลักที่เชื่อมไปยังอำเภอระแงะน้ำจะลดลงบ้างแล้วนะครับแต่ว่าสองฝั่งถนนบ้านของชาวบ้านนับร้อยหลังเนี่ยยังได้รับผลกระทบนะครับก็คือต้องเรียกได้ว่าจมอยู่ใต้น้ำเป็นเมืองบาดาลนะครับน้ำท่วมสูงเนี่ย 1-2 เมตรโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ แล้วก็ชาวบ้านหลายคนที่ติดค้างอาศัยอยู่ในบ้านนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีชั้น 2 ก็จะอยู่ได้แค่ชั้น 2 เท่านั้นนะครับตอนนี้เนี่ยได้มีการแจ้งมาที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือในการอพยพเพราะตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะขาดแคลนอาหารแล้วก็น้ำดื่มแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญบ้านไหนเนี่ยมีผู้สูงอายุเด็กกับผู้ป่วยเนี่ยอันนี้เร่งด่วนเลยที่จะต้องมีการขนย้ายอพยพออกนอกพื้นที่นะครับแล้วก็เนื่องจากว่าทั้งเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุตอนนี้เนี่ยคือไม่สามารถที่จะออกมาได้ลักษณะแบบนี้นะครับเนื่องจากน้ำเนี่ยคือมิดหัวไปแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยชาวบ้านหลายคนนะครับก็บอกว่าตอนนี้อยากให้ภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเร่งด่วนเลยนอกจากการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่การนอกจากเรื่องของการดูแลผู้ป่วยการดูแลเด็กแล้วนะครับเรื่องของการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์รถยนต์นะครับเสียหายจำนวนมากเพราะว่าชาวบ้านทุกคนพูดเหมือนกันพูดบอกว่าขนย้ายของหนีน้ำไม่ทันจริงๆเห็นบอกว่าในพื้นที่เนี่ยไม่ถึงชั่วโมงนะครับน้ำมาเป็นเมตรแล้วครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยทำให้ไม่ว่าจะหนีไม่ทันเนี่ยคุณผู้ชมขนของไม่ทันแล้วบางคนคือต้องบอกว่าบางทีเนี่ยกระเตงลูกกระเตงหลานกระเตงของออกมาคือไม่ทันด้วยนะคะ
ครับ